สวัสดีค่ะ อยู่กับลูกค้า Nissan Terra นะคะ เข้ามาติดตั้งจอ Android ตรงรุ่นนะคะ เลือกใช้เป็นตัวท็อปเลยนะคะ จากแบรนด์ Kenzen ค่ะ จอ 2K ค่ะ ภาพสวยงามคมชัด ตัวนี้นะคะอยู่ที่แรม 8 ROM 256 นะคะ แล้วก็เป็นชิปเสียงใหม่ ชิปบลูทูธใหม่ด้วยนะคะ ระบบเสียงเนี่ยบอกเลยว่ากำลังขับดีมากๆนะคะ แล้วก็มีตัวปรับตั้งค่าแบบละเอียดยิบเลย ใครที่สายเครื่องเสียงนะคะ อัปเกรด sub box ลำโพงนะคะ ใช้จอตัวนี้บอกเลยว่าตอบโจทย์ทุกการใช้งานนะคะ แล้วก็อย่างที่บอกนะคะ เป็นจอ 2K ก็จะให้ความคมชัดเป็นพิเศษนะคะ control พวงมาลัยนะคะ ใช้งานได้ตามปกตินะคะ เร่งเสียงเบาเสียงเปลี่ยนเพลงต่างๆนะคะ ตัวเซ็นเซอร์หลังนะคะของเดิมโรงงานเนี่ยถ้าเราเปิดรูปกล้องไว้แบบนี้นะคะ แล้วมีคนมาด้านหลังตัวเซ็นเซอร์นะคะ จะแสดงสัญลักษณ์นะคะ ให้เหมือนเดิมเลย หรือตอนใส่เกียร์ถอยนะคะ เซ็นเซอร์ก็ดังเหมือนเดิม แล้วก็แสดงสัญลักษณ์เหมือนเดิมด้วย เส้นถอยก็เลี้ยวตามพวงมาลัยอีกด้วยนะคะ คันนี้ก็ติดตั้งพร้อมตัวกล้องรอบคันไปด้วยนะคะ นอกจากได้จอสเปคลื่นๆแล้วนะคะ ก็ได้กล้องรอบคันนะคะ สวยๆแบบนี้ด้วยนะคะ จะเล่นทีละแอปหรือแบ่ง2หน้าจอนะคะ บอกเลยว่าตอบโจทย์มากๆนะคะ ใส่ซิมได้นะคะ Hotspot Wi-Fi ได้หมดเลยนะคะ Android Auto Apple CarPlay ก็ได้ทั้งแบบเสียบสายไร้สายเลยนะคะ แบ่ง2จอนะคะ ขณะแบ่ง2จอเราก็เปลี่ยนเพลงเปลี่ยนสถานที่ได้ตามปกติเลยนะคะ อันนี้เชื่อมกับเน็ตร้านที่ไม่ค่อยแรงนะคะ สัญญาณไม่ค่อยถึงก็ยังใช้งานได้ลื่นไหลเลยนะ เรื่องจอไม่ต้องห่วงเลยนะคะ คัดสรรคุณภาพดีๆ สเปคลื่นๆมาให้เลยนะคะ อยากได้แรงแค่ไหนขอให้บอกนะคะ ปึ๊บ ลื่นไหลมากๆเลยนะคะ
ขาดวิตามินให้กินผัก แต่ถ้าขาดความรัก ให้กินปลา
โอเคท่านใดสนใจอยากติดตั้งจอ
บรรเลง
Android ตรงรุ่นรถรุ่นไหนปีไหนสอบถามกันเข้ามาได้เลยนะคะ ให้ดูกล้องรอบคันกันอีกทีนะคะ ปึ๊บ นะคะ อยากดูเมื่อไหร่เราสามารถกดดูได้เลยนะคะ แล้วก็ใช้งานเป็นกล้องบันทึกได้ด้วยนะคะ แบบนี้เลย
อาบน้ำไก่อยู่แต่ทุ่งนา คงบ่มีปัญญาสิพาเจ้าไปคาเฟ่
โอเค ไปแล้วนะ พบกันใหม่คลิปต่อไปขอบคุณค่ะ
ถ่ายรูปสวยๆลง